หรือที่เขาถือมันคือปืนฮิววะ เอา <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ผม wine1133 เดิมนะครับนะคุณผู้ชมครับ ตอนนี้คือผมหายจากโควิดแล้วนะคุณผู้ชม นี่คือผลตรวจครับ ผมก็ต้องขอบคุณทุกกำลังใจจากน้องๆด้วยนะครับ ตอนนี้ผมหายดีแล้วนะ แต่ผมก็จะกักตัวอีกสัก 2-3 วันนะ ถึงจะออกจากบ้านนะ คือแบบต้องรับผิดชอบต่อสังคมหน่อย คือให้เชื้อมันหายสนิทจริงๆนะ ตอนนี้ร่างกายก็เริ่มกลับมาเป็นปกติได้ประมาณ 90% แล้วนะคุณผู้ชมนะ แต่ยังไม่เต็มร้อยนะครับ แต่ก็สามารถเล่นเกมทำคลิปได้เหมือนเดิมแล้วนะคุณผู้ชมนะ โอเคนะ เดี๋ยวใกล้จะได้ test clan กันแล้ว คอก็เริ่มแบบหายดีแล้ว เสียงก็เริ่มกลับมาปกติแล้วนะคุณผู้ชมนะ โอเคครับคุณผู้ชมวันนี้เราก็กลับมาหากระฉากกันเกียร์ห้างฟรีฟายนะคุณผู้ชม ก่อนที่ไปชมคลิปกันก็ฝากกระทืบไลค์ผมด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์แล้วก็กดติดตาม และเรื่องสำคัญเลย อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเวลาที่ผมลงนะครับ โอเค ไปเลยกันเลย มาที่คลิปแรกนะคุณผู้ชมนะ เพื่อนแค่ตั้งฉายาให้เกมเอง โดนแบนยกตี้ไปดิ
เมื่อเพื่อนในทีมไม่รู้ว่ามีระบบแบนคำหยาบ
อยู่ไหน GM ทำไมสล็อต คือไม่หายไปเลยเหรอ
ไม่มีคำหยาบเลยนะ ลองพูดไอ้
ปลาเศร้าอยู่ได้
เฮีย 2 ชั่วโมงไปเลยจ้า เอา ถ้าพูดคำหยาบคือมันจะโดนแบนไปใช่ป่ะ หรือว่ากดรายงานกันหรือไง คอยย่อมติดคุกพ่อคอยไร้ใจบ่เป็นเชดเค
ถ้าฮักเดียวใจเดียวแล้วมันผิดกฎหมาย
ข้อยสิยอมติดคุกจนตาย เพราะข้อยหลายใจบ่เป็น
เชดเค <laughs> จริงหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวไปสาบานไว้ที่ไหนนะ ฝนตกก็ระวังด้วยนะ อ่านไม่ทัน
ก็เป็นแค่ความทรงจำ
ฉันก็ทนละกันที่เพลงฉันไม่ได้ feel เมกาฉันก็
อ๋อ M4 ลบระยะ สกาบวกระยะ ฟาร์มาลบระยะ M8 บวกระยะ อ๋อ พาราเฟลใช่ไหมปืนกระบอกนี้บวกระยะ อันนี้ก็ลบระละ <laughs> ลบระละอะไร ลบระยะ นี่ก็ลบระยะ แล้วก็ลบความเร็วในการเคลื่อนที่ ลบระยะ แล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่ ลบ 10% คือเป็นการอัปเดตใหม่ของปืนต่างๆใช่ป่ะ แล้วซองควงกับซองยาวล่ะเป็นยังไง A124 skill โคตรโกง
รื่องต่อไปก็คือ A124 สหาย AI ของเราในที่สุดก็ได้อัปเดตหลังจากรอมานาน
A124
skill กดใช้ skill ใหม่ของ A124 จะทำให้ผู้เล่นปล่อยคลื่นกระแทกไปในทางที่กำหนดค่ะ
เออ
ศัตรูในพื้นที่นั้นจะใช้ skill กดใช้และ skill ติดตัวไม่ได้ชั่วคราว และถ้าศัตรูในพื้นที่นั้นกำลังทำอะไรที่ต้องนับถอยหลังอยู่ เช่นกำลังพันยาหรือกำลังชุบชีวิตเพื่อนร่วมทีม ก็จะถูกขัดขวางไม่ให้ทำสิ่งนั้นสำเร็จด้วย ในที่สุด Thrill of Battle ก็น่าตื่นเต้นสมชื่อ
อ๋อ
A124 จะเป็นหนึ่งในกลยุทธ์การเล่นที่สำคัญที่สุดในเกมเลยค่ะ
ก็น่าเล่นน่าเล่นน่าลองนะ ถ้าแบบเล่นเป็นตี้เล่นเป็นทีมอย่างเงี้ยพวกเล่น4-4ต้องมีสักหนึ่งคนแล้วนะ ยิงถังแดงห้ามตาย ห้ามใช้โปรห้ามใช้เพื่อน ห้ามทำบั๊กห้ามปิดเน็ต อยู่ใกล้ถังห้ามอยู่ไกล ห้ามยิงถังไกล ทำได้กินมะนาว20ลูก
โบเราต้องไปกินส้มตำส้มตำส้มตำปูปลาร้าส้มตำไข่เค็มไข่เค็มส้มตำกรุบกรอบกรุบกรอบได้แรงอัพได้แรงอัพไรจังหู
หนึ่ง อืม สอง โอเค เจอ200 IQ เข้าไปเป็นไงล่ะครับ คุณบอกให้ยิงถังยิงใกล้ๆนะ แต่คุณไม่ได้บอกว่ายิงให้มันระเบิดนะ <laughs> อย่าลืมนะน้องนะมะนาว20ลูกนะ เออ เจอเหลี่ยมซะแล้ว <laughs> เออ
เย็นธัญญาก่อน
ไปก็เอาไอ้เหี้ยนี่เอา
โอ้
เอา
ตาย
ออกวงตาย
ตายวง
เอา ไปไหนอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอา
สภาพมึงเนาะ จะรวย
<laughs> เอา ดีดอกนอกวงทำไมอ่ะอ๋ออากาศจะขึ้นไอ้นี่ขึ้นบนอ่ะไอ้แท่นสูงๆอ่ะที่เป็นชั้นลอยอ่ะ <laughs> แต่มันเลยนะสวิตช์อัตโนแมวอะไรวะสวิตช์อัตโนแมว เฮ้ย <laughs> เฮ้ยไอ้นุชมึงหลอกกูเปิดไฟนี่หว่า <laughs> อย่างจีเนียสเลยนะเออคลิปนี้นานมากเลยนะผู้ชมนะ CGG vs U Die นะสมัยก่อนคือท้ากัน 1-1 ไงนี่เป็นบุคคลในตำนานที่เริ่มต้นการ 1-1 นะคุณผู้ชมนะแต่ก่อนนี่ 1-1 ฟรีฟายไม่มีใครรู้จักนะสองคนนี้เป็นคนเปิดตำนานเลยจริงเป็นสองคนแรกที่ 1-1 กันนะ
อยู่ได้
เออ
ลูกซองไม่ใช้ก็ได้ฮัลโหลอยู่ได้
พีคเปล่าพีคเปล่าเมืองหลักผมเลยผมจะบอกตรง
ไป ไป
พี
เออ
ไปไป
คมาเจอกันเจอกัน
มามาได้ได้ได้
ตอนนั้นยังจำได้เลยตอนนั้นคือแบบโอ้โห
จะใช้ลูกซองนะรอบเนี้ย
ได้ได้ได้คือแบบว่าน้องๆก็ดูนะครับงองแง
โกง
motherfucker แบบงองแงอะ
อืม motherfucker คือแบบติดปากกันทุกคนแต่ก่อนอะ
เคยเห็นยักษ์งองแงเปล่า
ปากดีจังวะ
แล้วไหนอะครับไหนอะครับ
เออ
ก็รอดิปะโทรีบจังเลยยังไม่ได้ทันเก็บปืนเลย
เนี่ยบอกพลิกแต่ยังไม่เห็นเลยอะฮัลโหลบอก
คือแต่ก่อนไม่มีการบูลลี่นะแบบยิงหัวยิงตัวยิงอะไรไม่มีการบูลลี่กันทุกวันนี้แม่งอัดตัวอัดตัวทุกวันนี้คือแบบใครมันเป็นคนเริ่มต้นใครมันเป็นคนกำหนดว่ายิงตัวต้องไก่วะพี่นี่เล่นยิงตัวพี่ยังขึ้นแรงแกนได้เลยเออไม่จำเป็นต้องยิงหัวหรอกจริง
บอกพีกอะ
ก็นี้อยู่พีคเนี่ย
ไหนอะครับอยู่ไหนอะครับ
คือยุคสมัยก่อนโคตรสนุกอ่ะจริง
ก็ฟาร์มก่อนสิปะโทมันจะต่อยกันหรือไงล่ะ
มาสิครับผมไม่อยากฟาร์มอะคือกะโหลกกะลาพวกหาของอะครับอยู่ไหนอะครับนี่แบบว่าแบบลูกซองไม่ใช้ก็ได้ครับอยู่ไหนครับ
ๆอ่า
อยู่ไหนครับ
ขึ้นมาดิครับถ้าเก่งอ่ะอย่าเก่งแต่ปากครับมาดิครับใช้ลูกซองทำไมอ่ะบอกว่าห้ามใช้ใช้ได้ปืนกล
เออ อย่างเหลี่ยมเลยอยู่ไหน
มาดิครับโอ้โหก็ไม่ค่อยอยากจะโม้ ก็แพ้อ่ะก็เงียบไปแค่นั้นเนี่ย
เออ
แพ้ผมอะครับดูดิครับ คือมึงห้าวเกินมึงมีแค่ปืนพกคิดว่าจะฆ่ากูได้หรือไงวะกูงงว่ะ
เออ เออ
คือแบบกูเห็นมึงอ่อนไงกูเลยเอาปืนพกยิงมึง
เฉียดเย่
กูไม่รู้ว่ามึงจะแบบกลับลำมาเล่นลูกซองไง
เออ
ก็เล่นได้ก็ชีวิตจริงก็เล่นได้มึงทำไมอ่ะก็ปกติเขาก็เล่นกันอย่างนี้
เออ เออ
โอเคครับ
ใครเคยดูไหมสมัยก่อนสามารถย้อนไปดูได้นะช่องของยูไดแล้วก็ช่องของ CGG นะคุณผู้ชมนะย้อนกลับไปดูได้นะ
แบบหมั่นหน้ามึงแล้วว่ะอยู่ได้มึงยังไงกับกูนะฮะ
เออ
อันนี้สรุปที่เดิมพันกันไว้นี่คือเท่าไหร่ตัวละ10,000ใช่ไหม
ก็ตามนั้นครับบ้านผมจนมีแค่หมื่นนะไม่มีหรอกหลักแสนอย่างที่
เออ
จะมีปัญญาจ่ายหรือเปล่าเนี้ย10,000เนี้ยงงอ่ะ
คุณว่า
อย่างปั่นเลยนะ
10,000พอไหวครับ 100,000 ล้านหนึ่งไม่ไหวหรอกครับผม 10,000
พอไหว โอเค
เออ
พอได้
โอเค10,000นะตอนนี้ก็ผมชนะ2แล้วนะครับที่ชนะผมแค่หนึ่งรอบเองครับผมงงอ่ะไก่เกิน
อืม <laughs>
จ้าจ้าจ้า
อย่างปั่นเลยนะ ตำนานเหลี่ยมจริงๆคนนี้ อ่า
お前はもう死んでいる。何？ Run.
เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยโอ้โกงอ่ะสเลย
<laughs>
มึงจะรีบไปไหนวะโอ้
ตำนานเหลี่ยม
ก็เก่งแค่นี้ครับยิงตัวเปล่าครับเก่งแค่นี้อ่ะถามจริงๆ
<laughs> เออ เออ
เอ้ากูเก็บปืนก่อนกูก็ผิดเอ้า
อยากได้เลย
ไม่ได้ต่อก่อนดีคนหลังอ่ะ
อืม
โอเคโอเค
รอคนอื่นเขามีปืนก่อนจะ
ไม่อ่ะกูชนะแล้วอ่ะอย่าโอ้โหอย่าอ้างกูชนะ
<laughs>
2-2 ไม่
โอ
เออ
เกี่ยวตัดสินดีก้ว่า
รอบนี้สุดท้ายแล้วนะรอบนี้
เนี่ย
รอบสุดท้าย
เอานะ
โอเค
เออ
รอบนี้เอาจริงแล้วนะ
โอเคโอเค
เอาตรงนะยุคก่อนเนี่ยเป็นยุคที่เล่นฟรีฟายโคตรสนุกเลยนะช่วงแบบประมาณช่วงที่ฟรีฟายบูมๆนะจะเป็นช่วงที่แบบ season 7 season 8เนี่ยช่วงที่มีหิมะมาใหม่ๆช่วงนั้นคือแบบฟรีฟายโคตรสนุกเลยตอนนั้นอ่ะ
โอเคคืออยากอ้างมากได้ป่ะอยู่ได้เหม็นปาก
โอ้ คือไม่ได้คือมันน่าเกลียดเกินเว้ยทุกคนแบบเก็บปืนแล้วก็ยิงคนไม่มีทาง
อืม
คือแบบมึงอ่อนน่ะเก่งจริงชนะตานี้ให้ดูหน่อยดิ
สู้อ่ะ
เออ
ได้ตอนนี้เอาจริงแล้วนะ
ตาสุดท้ายเนี่ย
ถ้าใครอยากดูคลิปเต็มก็ย้อนไปดูได้ของ CGG กับ UDI นะคุณผู้ชมนะผมก็ชอบนะสมัยก่อนคือสนุกนะชุบตัวเองได้เพิ่งรู้ ชุบตัวเองยังไงอะ ยังไง ชุบยังไงอะ อะไร นี่อย่างวะใครทำคลิปวะ กลับมาอธิบายหน่อย พืชไม้สวน <laughs> เออ ปุง <laughs> นี่แน่ตัดกูเหรอนุชมึงต้องโดนนะ โดดน้ำยังไงให้แสบทั้งตัว ไปไหนอุ้ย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  โอ้โห สวัสดี สไลด์ลงอย่างจับแท็กคนรู้จักมาช่วยดูเร็วทุกคนเห็นอะไรไหมพี่ปิมเหรอ
สังเกตดีๆครับทุกคน
อะไรอ่ะ
เห็นหรือเปล่าครับ นี่แหละครับผม หมาสองตัวกำลังมองหน้ากัน
เดี๋ยว อีกแล้วอีกแล้ว
โดนแล้ว <laughs> คือแบบไม่เท่าไหร่นะพี่ปิมนี่จ้องนะอย่างจ้องนะตั้งใจดูมากเลยนะ <laughs> โอ้โหใครมันส่งคลิปปั่นจริงๆเคยเจอแบบนั้นบ้างบอกกันหน่อย555เขาอาจจะพูดว่าเคยเจอแบบไหนอย่างนี้เหรอ
สามเสียงละ สามเสียงที่เราต้องเจอเวลาเล่น GTA
อ๋อเวลาเล่น GTA
ตึงสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับพี่เป็นไรครับ
อ่ะอายุเท่าไหร่ครับ
เหนือเยอะที่อยู่นะนี่มันใหญ่มาไหนแม่ไม่รอเลย
พูดอะไรวะ สวัสดีครับพี่ชาย
เออ
สวัสดีครับผม น้องชื่ออะไรครับผม มีอะไรให้ช่วยเหรอครับ
อ๋อเออไม่เป็นไรครับพี่ครับสวัสดีครับไปเจอกันครับเฮ้ยสวัสดีครับสุดหล่อชื่ออะไรครับ
เออ
ชื่อท็อปครับ
อ๋อเฮ้ยนี่อยู่กับใครอยู่กับแฟนเหรอ
ใช่ครับผมแต่ว่าผมมาอยากจะบอกแฟนผมว่า รักเธอนะครับจุ๊บ
เออ
มั่ว
เอาตรงๆนะ ไม่ใช่แค่ GTA นะบอกตรง ฟรีฟายก็มีแบบพวกแอปเสียงเงี้ยสวัสดี <laughs> มีเหมือนกัน ฟรีฟายก็มีเหมือนกันนะหรือที่เขาถือมันคือปืนฮิววะ เอา เอา <laughs> เออ ปืนฮิวไอชิบหาย <laughs> นัดเดียวไม่พอนะแม่งมีเบิ้ลนะ <laughs> โอ้ย เออเก็บไม่จำต้องซ้ำอีกดอกนะ เมื่อตานี้ carry เจอวอลขาดและสภาพตอนที่เล่น
My little pussy, my little pussy.
เข้าใจอารมณ์เลยคือแบบวอลขาดตอนนี้แม่งเวลามันขี่ม้าเนี่ยคือมันจะวิ่งเร็วแล้ว damage มันก็แรงและประเด็นคือถ้าไม่ใช่อารัมและเลสเตอร์คือเอามันไม่อยู่นะ <laughs> carry นี่คือเป็นฝันร้ายชัดๆนะเกมดีภาพไม่ตรงปก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยระเบิดนี้มันแรงจังเลยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยเธอระเบิดไฟฟ้ามัน
เออ
เฮ้ย
เอา
ไอระเบิดไฟฟ้ามัน damage 260เลยเหรอ
เออ
เฮ้ยเวอร์
เวอร์แต่ว่าตอนมันขึ้น damage มันขึ้นว่าเป็น damage สีเหลืองแต่ว่าเป็น damage ที่เราทำเองไม่ใช่เหรอ อัปเดตใหม่ skill สเตฟฟี่โคตรโกง
แต่ใน patch ใหม่นี้ skill ใหม่ของสเตฟฟี่จะสร้างพื้นที่ต้านระเบิดมือขึ้นมา ซึ่งเพียงพอจะกำจัดทุก damage จากระเบิดมือ
เฮ้ย
ที่ขว้างเข้ามาในพื้นที่นั้น นอกจากนี้ระเบิดมือที่ตกนอกโซน จะไม่ทำ damage แก่พันธมิตรในโซนด้วยค่ะ นอกจากนั้นพอ skill นี้ของสเตฟฟี่ทำงาน ก็จะช่วยฟื้นฟูความทนทานของเกราะและหมวกให้พันธมิตรอยู่ในพื้นที่ skill ด้วย
โอ้
skill เพนเทนเรฟิลโฉมใหม่ จะช่วยให้ทีมปลอดภัยจากการโดนยิงถล่มได้
เช็ดเค
จะได้หาวิธีการรับมือและตอบโต้อย่างมีประสิทธิภาพ การเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้สเตฟฟี่กลายเป็นสมาชิกสาย support คนสำคัญ ที่มีผลต่อความสำเร็จของทีมคุณ
นี่มันน้องโคโน่ชัดๆนะกันเฉพาะไอ้นี่ใช่ป่ะกันเฉพาะระเบิดไม่กันกระสุนใช่ป่ะอย่างจี้555อะไรอุ้ย <laughs> อุ้ย เออโอ้ย
Opa!
เออ
Que é isso? Não, tô louco não, rapaz.
เอา
Tá beirada, fica onde? Não é pra lá, não. Que foi, irmão? Se eu for aqui, ó. Eu consigo... Pra cá? Que é isso? O que ele fez?
เออ
Que foi, rapaz?
เออ
Tá maluco? Que foi, rapaz?
อย่างปั่นเลย โอ้กู้ภัยทางน้ำฮะ พี่ปิม
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ใช่กู้ภัยทางน้ำหรือเปล่าคะ พอดีมีวัตถุบางอย่างอยู่ที่บนน้ำค่ะ
นั่นไง
ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
อืม
อะไร อ๋อกู้ภัยทางน้ำ
กู้ภัยทางน้ำ
กู้ภัยทางน้ำมาเลยครับ มีอะไรให้ช่วยไหมครับ
เออ
นั่นค่ะวัตถุตรงนั้นค่ะ
อ๋อ วัตถุตัวนี้เป็นวัตถุอัปมงคลครับพอดีทางเรามีเคสต่อจะไปช่วยปลาช่อนจมน้ำขออนุญาตไม่ช่วยวัตถุตัวนี้นะครับ
เออ เออ
แล้วหนีไปช่วยปลาช่อนจมน้ำเลยฮะ
เออ
จริงฮะ
เออ
วัตถุอัปมงคล
ฮัลโหล
วัตถุประมงคลนะกระติกนะเป็นไงบ้างครับผู้ชมชอบไหมครับถ้าชอบก็ลืมกระทืบไลค์ผมด้วยพบกันใหม่พีหน้านะทุกคนบ๊ายบายครับ
Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt.